การจับไม้แบบ V shape นะคะ ให้ทำมือเป็นรูปตัว V นะคะ จากนั้นให้เอามือด้านนี้นะคะ จับไม้ด้านล่างค่ะ นิ้วกลางนางก้อยนะคะ จับไม้ด้านล่างให้เป็น แล้วก็นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นตัว V ด้านบนนะคะ จากนั้นให้เอานิ้วชี้ลงค่ะ แล้วก็จับไม้ในรูปทรงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นการจับไม้แบบ V shape ค่ะ ค่ะสำหรับการตีลูกแบบ forehand นะคะ การจับไม้คือการใช้หัวนิ้วโป้งมือนะคะในการเป็นตัวช่วยในการพยุงไม้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ ค่ะ การตีลูกแบบแบ็คแฮนด์นะคะ การจับไม้คือการใช้นิ้วชี้นะคะ ในการพยุงไม้นะคะ ในการตีลูกค่ะ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ